ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
อย่ากลัวที่จะเปิด เผยผิวหน้าได้อย่างมั่นใจ ใหม่ เพียวลามูน เซรั่มสารสกัดคอมบูชา เซรั่มช่วยบำรุงผิวหน้าที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากใบชา คอมบูชา และสารสกัดจากสมุนไพร มีวิตามินซี วิตามินอ ี และคอลลาเจน ใส่ใจผิวทุกวันด้วยเพียวลามูน โชว์ผิวหน้าได้ไม่ต้องปิด หอมละมุน ผิวละมุนด้วยเพียวลามูน เพียวลามูนมีจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ ผมขอลักยิ้มก่อน
ลักยิ้ม ลูกอมที่มีส่วนผสมของกระชาย ขิง และตรีผลา อร่อยเขียวนุ่ม ชุ่มคอ มีกลิ่นหอมของสมุนไพร
ลักยิ้มอร่อย รสชาติดีไม่มีน้ำตาล อมได้ทุกวัน ยิ้มได้ทั้งวัน
มีจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้คอมบูชาเฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย ดี เอส แอล และ อี จี ซี จี เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน บี สอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท
ส่งมอบความสุขต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ ซื้อเฟอร์เมนเต้คอมบูชาสูตรดั้งเดิมหรือสูตรไลท์ สี่สิบแปด ขวด ราคา สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ครอบครัวข่าวค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News from Home กับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์นะคะ วันนี้แน่นอนเราก็จะมาคุยกับอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลสวัสดีค่ะอาจารย์ขา
สวัสดีครับคุณสิริบูลครับ เอ่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ สามวันที่ผ่านมา นับถึงวันนี้คือวันศุกร์เนี่ยที่เรานั่งคุยกันฮะศุกร์ที่ยี่สิบแปดเนี่ย มันมี ปรากฏการณ์ทางสื่อสารมวลชนโทรทัศน์ที่อเมริกา เอ่อซึ่งแน่นอนนะเป็นข่าวใหญ่ในอเมริกาแล้วก็ในโลกตะวันตก แต่ผมมั่นใจว่านักสื่อสารมวลชนในเมืองไทยโดยเฉพาะคณะนิเทศวารสารทั้งหลาย จะต้องเอาเรื่องนี้ไปวิเคราะห์ในชั้นเรียนนะครับ
ค่ะ
คือเนื่องจากว่ามีผู้ประกาศข่าวคนดังสองคนถูกปลดออกจากงานนะฮะ
อืม
คนหนึ่งทำงานอยู่ที่ Fox ที วี นะฮะผม
ค่ะ
ภาพขึ้นจอให้ดู ชื่อไอ้เจ้าทักเกอร์คาร์ลสัน ข้างบนนะครับ
เห็น บ่อยๆอ่าค่ะ
ใน Fox News นะฮะ อีกคนหนึ่ง ซี เอ็น เอ็น ชื่อดอนเลมอน นะ
อืม
ดอนเลมอนเอ่อ ก็เป็นคนผิวดำทำงาน ซี เอ็น เอ็น มา สิบเจ็ด ปี เป็นหนุ่มรูปหล่อเกย์มีสามีแล้วนะ
ค่ะ ละเอียดมาก
ก็ก็ก็ถือว่าเป็นเกียรติของสื่อมวลชนที่ได้มีความหลากหลายในการทำงานใช่ไหมมันดอนเนี่ยก็จะอยู่นานเพราะว่าเขาจะได้เป็นตัวแทนของเอ่อพวก
ค่ะ
แอล จี บี ที อะไรต่างๆและผิวดำด้วยแล้วก็เป็นคน ฉะฉานชาญฉลาดแต่สองคนเนี่ยถูกปลดออกในในวันเดียวกันเลยนะครับเมื่อประมาณสามวันที่ผ่านมาทักเกอร์คาร์ลสันเนี่ย ข้อหาใหญ่ก็คือว่า เอ่อ ทำงานจนกระทั่งโด่งดัง แล้วก็ลืมตัวนะนะก็กลายเป็นแบบเหมือนเสาหลักของช่องนำโฆษณามาเข้ามา เรตติ้งสูงนะจะพูดอะไรก็ได้ แล้วก็เขาก็จะพูดสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์แล้วเขาก็จะบิดเบือนข่าวสารให้เห็นว่าโดนัลด์ทรัมป์เก่งเลือกตั้งโกงเขาก็จะบอกว่าเครื่องนับคะแนนของบริษัท
ค่ะ
Dominion Voting System ก็โกงนะ
อืม
ทำให้ ไบเดนชนะโดนัลด์ทรัมป์แพ้แล้วก็จะทำให้กลุ่มขวาจัดที่หนุนทรัมป์อยู่ก็จะเฮฮาฮึกเหิม ที่นำไปสู่การทุบทำลายอาคารรัฐสภา
ค่ะ
ด้วยถ้าหากจะคิดยาวนะนั่นก็คือชีวิตเขาเนี่ยก็คือโฉงชางโด่งดังขวาจัดแล้วก็บิดเบือนข้อมูลเพื่อให้ได้คนดูมากขึ้นในกลุ่มขวานะก็ได้บริษัทก็ได้สตางค์ใช่ไหม
ค่ะ
ที่จริงเรื่องนี้นะ ไม่บริษัทก็คือบริษัท Fox News นะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ News Corporation ของนายรูเพิร์ต เมอร์ด็อกอภิมหาเศรษฐีซึ่งตอนนี้ก็แก่มากแล้วล่ะ ชาวออสเตรเลียนะครับเป็นเจ้าของทีวีหนังสือพิมพ์หลายร้อยฉบับ
ค่ะ
<laughs> ประมาณห้าร้อยกว่าฉบับในโลกนี้นะครับแล้วก็ แต่เขาจะขายของเขาเนี่ยขายสื่อของเขาด้วยความหวือหวา ขวาจัด แล้วก็ให้มีโฆษณาเยอะโดยไม่ได้สนใจอะไรเพราะฉะนั้นไอ้ทักเกอร์คาร์ลสันก็อยู่แนวนี้นะครับ ในที่สุดก็ถูกฟ้องโดยบริษัทเครื่องนับคะแนน Dominion Voting System เนี่ยแล้วพอเรื่องจะขึ้นศาลก็เลยต้องมีการรอมชอมคดีกันนะ ยอมความก่อนที่จะเอาหลักฐานขึ้นศาลคดีนี้ถูกฟ้อง หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์แล้วก็รูเพิร์ตเมอร์ดอกก็สั่งบอกยอมยอมอย่าเพิ่งเอาเรื่องขึ้นศาลเอาครึ่งหนึ่งจ่ายไปครึ่งหนึ่งนะฮะก็ตกลงก็จ่ายไป เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด จุดห้า ล้านดอลลาร์หรือประมาณหกร้อยสามสิบสี่ล้านปอนด์นะฮะ คนก็นึกว่าไอ้ทักเกอร์คาร์ลสันนี่ถูกปลดเพราะเรื่องนี้นะฮะ แล้วเรื่องที่พฤติกรรมมายาวนาน เมื่อวานนี้ปรากฏว่าไม่ใช่ นิวยอร์กไทม์ลงบอกว่า เนื่องจากว่าทักเกอร์คาร์ลสันเนี่ยใหญ่เกินตัวแล้วก็ด่าเจ้านายนะส่วนเรื่องโกหกประชาชนเพื่อจะเอาคะแนนเอาตังเอาโฆษณาเนี่ยถือเป็นแนวนโยบายของ Fox ที่บิดเบือนข่าวเพื่อเรตติ้งแล้วก็จะหนุนพวกขวาจัดนะเขาไม่ได้มีจรรยาบรรณสื่อมวลชนเขามีแต่นักธุรกิจ <laughs> ใช่ไหมอันนั้นเขาไม่ปลดอ่ะนะแต่พอมาด่านายเขาดูจาก เอส เอ็ม เอส เก่าๆที่ที่มาเจอนอกจากมีเรื่องที่จะถูกผู้หญิงที่เขาล่วงละเมิดทางเพศในเชิงพูดจาดูถูกเหยียดหยามผู้หญิงเย้ยหยันมันจะมีข้อความที่อยู่ใน เอส เอ็ม เอส ออกมาเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะเยอะไปหมดเลยก็เป็นคนเหยียดหยามผู้หญิงแล้วก็เห็นผู้หญิงเป็นเครื่องมือทางเพศรวมทั้งเพื่อนร่วมงานก็จะถูกโปรดิวเซอร์ที่ถูกออกไปแล้วฟ้องอยู่คดีเหล่านี้มันทำให้ ยิ่งใหญ่มากกว่าเรื่องโกหกประชาชนสำหรับ Fox นะก็เลยถูกปลดนั่นอันที่หนึ่งนะครับ คนที่สองเนี่ยดอนเลมอนคดีที่ว่าเรื่องที่เขาโดนเนี่ยทำงานมาสิบเจ็ดปีนะดูเท่ดูดีแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะชอบวิจารณ์แทรกในรายการเขา ฟางเส้นสุดท้ายก็คือเขาไปวิพากษ์วิจารณ์ ตอนที่นิกกี้เฮลี่นะอดีต ทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติและผู้ว่ารัฐเซาท์แคโรไลนาในยุคทรัมป์เนี่ยเขาได้เป็นทูตนะ ก็หนุนทรัมป์มานะฮะคุณนิกกี้เฮลี่ก็เป็นคนอเมริกันแต่ว่าเชื้อสายอินเดียนะ แล้วพอสมัครในอายุห้าสิบกว่าๆบอกว่าประกาศจะแข่งขันกับทรัมป์จะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีไอ้เจ้าดอนเลมอนก็วิจารณ์เฉยเลยบนจอนะผมนั่งดูอยู่ในรายการตอนเช้าเนี่ย
อ๋อสนุกพอดี
อ่าก็แล้วแล้วก็เขาจะมีทีมงานเพื่อนผู้หญิงสองคนที่เป็นพิธีกรร่วมนะฮะ
อ๋อ
ที่คนหนึ่งนั่งอยู่ซ้ายมือในภาพเนี่ยนะเอ่อเอ่อป๊อปปี้ฮอลโลนะฮะแต่ว่ามีคนหนึ่งไม่ได้อยู่บนจอคนนี้อีกคนหนึ่งเนี่ยเอ่อเคทลินคอลลินผมชอบมากเลยเป็นเด็กสาวเหมือนสมัยคุณศรีบูลนั่นแหละคือทำงานหนักไปทำเนียบขาวแล้วค่อยมานั่งค่อยๆขยับขึ้นมาเป็นผู้ประกาศไงพวกนี้แบบเด็กรุ่นใหม่นี่มันลุยนะแล้วก็เรียนมา จริงๆนะรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสื่อสารมวลชน แต่ปรากฏว่าไอ้ไอ้ดอนเลมอนพอข่าวว่านิกกี้เฮลี่อายุห้าสิบเอ็ดเนี่ยประกาศจะลงสมัครไอ้ดอนมันมัน <laughs> ไอ้ดอน มัน
เป็นกันเอง
มันพูดเฉยเลยบอกว่าเฮ้ยผู้หญิงนี่มันพ้นวัยมันเข้าสู่วัยทองแล้วเออผู้
ไอ้บูลลี่
เขาบอกว่ามัน she has passed her prime นะผมแปลเป็นไทยก็คือว่า
คะ
มัน่พ้นวัยที่จะมีลูกแล้วพูดง่ายวัยเซ็ก จัดเนี่ยไม่
เสื่อมแล้ว
ที่จะมีเซ็กกับผู้ชายมันหมดแล้วภาษาไทยก็วัยทองใช่ไหมแต่ว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า
อ๋อ
prime she has passed her prime แต่ดอนผมเข้าใจว่าเขาเอามายุ่งเหยิงปนกันว่า
อ่าค่ะ
past her prime แปลว่าเฮ้ยยูไม่พ้นวัยดังทางการเมืองแล้วด้วยแล้วก็ไม่อยู่ในวัยที่จะได้คะแนน เหมือนกับขึ้นคานทางการเมือง
อืม
แล้วแต่จะคิดนะครับแต่ว่าในที่สุดมันต้องตีความว่า past her prime ก็เป็นเรื่องของเซ็กดูถูกผู้หญิง
ก็มา
ด้วย
มิเชลโยพูดตอนออสการ์นะ
อ่าใช่มิเชลโยก็เลยสวนกลับนะครับเสร็จแล้วเพื่อนสองคนผู้หญิงที่ร่วมโต๊ะด้วยกันตอนเช้าข่าวเช้าเนี่ย เขาก็ทำหน้างงแล้วก็เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะ
you พูดงี้ไงแล้วไอ้ดอนบอกว่าเฮ้ย you ไป Google Wikipedia ที่เนี่ย past her prime แปลว่าอะไร ตอนนี้ก็โดนนักวิจารณ์ทั่วอเมริกาด่าเลยว่าเฮ้ย you เป็นผู้ประกาศอยู่
เห็นไหม
Google Wikipedia แล้วมาคุยกันเหรอไม่ได้นะครับหลักการสื่อสารมวลชนนี่คุณจะพึ่ง Wikipedia ประชาชนเขาพึ่งได้แต่เราเนี่ยอาจจะ Google หรือว่า Wikipedia แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ต้องไปค้นหาความจริงแล้วออกไปทำข่าวไม่ใช่อยู่คุณจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เข้าสู่วัยทองทางการเมืองลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีไม่ได้เรื่องนี้ก็เลยทำให้เขาถูกปลดนะครับแต่ว่าเขาก็อ้อยอิงมาสองสามอาทิตย์นะครับก็ถูกปลดในวันเดียวกันคือเมื่อสามวันที่แล้วนะกับไอ้เจ้าทักเกอร์คาร์ลสัน
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณตรีบูลฮะนิทานเรื่องนี้
นิทาน
เรื่องจริงเรื่องนี้มันสอนให้รู้พวกเราที่อยู่เมืองไทยหรือนักนิเทศศาสตร์หรือนักข่าวทั่วโลกนะ เป็นบทเรียนได้อย่างหนึ่งนะที่จริงมีหลายบทเรียนอย่างหนึ่งก็คือว่าหนึ่งคุณทำข่าว คุณเป็นผู้ประกาศก็คือคุณเป็น journalist เป็นนักข่าวคุณไม่ใช่นักวิจารณ์ คุณไม่มีหน้าที่ให้ความเห็น
ค่ะ
ซี เอ็น เอ็น เนี่ยมัน มั่วผสมผสานข่าวกับความเห็นในผู้ดำเนินรายการข่าวมาแบบหลายปีแล้วผมจึงเบื่อไงบอกว่าเฮ้ยที่เรียนมาอยู่ไม่ทำเลยเหรอ ข่าวเสร็จปุ๊บคุณวิจารณ์เมืองไทยเดี๋ยวนี้ก็อย่างเงี้ยนะ ยังไม่ทันเข้าข่าววิจารณ์ละนะ <laughs> ข่าวเสร็จคุณก็วิจารณ์ เมื่อในผู้ประกาศไทยเหล่านี้มันก็เหมือนกับดอนเลมอนน่ะแหละหรือว่า ซี เอ็น เอ็น น่ะวิจารณ์ปนเนื้อข่าวแต่มันดีอย่างคือผู้ประกาศไทยไม่วิจารณ์เรื่องรุนแรงการเมือง คือแบบวิจารณ์เรื่อยเปื่อยในเรื่องทั่วๆไปเรื่อง ผู้หญิงผู้ชายแฟนคนน้องคนนี้อะไรแบบนี้หรือว่าอุบัติเหตุนะแต่ว่าก็ผิดหลักนะฮะเพราะฉะนั้น มันโอละเวงอย่างเงี้ยนะของเจ้าดอนเลมอนเนี่ยเสร็จแล้วมันไปวิจารณ์เรื่องที่เซนซิทีฟนะละเอียดอ่อน
อืม ใช่
ก็ถูกปลดนะนี่เขาก็จะฟ้อง <laughs> ซี เอ็น เอ็น นะครับส่วนในทักเกอร์คาร์ลสันเนี่ย มันบทเรียนสำหรับพวกเราที่ทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวและผู้สื่อข่าวคือว่ามันใหญ่เกินบริษัท นะ
อืม
มันทำงานที่บริษัทชอบเอาตังเข้ามาได้โกหกประชาชนบริษัทเขาชอบโกหกประชาชนใช่ไหมอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะคุณไปอ่านนิวยอร์กไทม์เช้าวันนี้บอกเฮ้ยสำหรับ
ใช่
Fox เนี่ยการบิดเบือนข่าวมันเป็นนโยบายของเขาเพื่อจะให้ขวาจัดเป็นพวกเขาคือเขาไม่ใช่แหล่งข่าวที่จะยึดหลักการสื่อสารมวลชนจริยธรรมเขายึดหลักโฆษณาแล้วก็เปลี่ยนประเทศให้ขวาจัด
อืม ค่ะ อืม
เมืองไทยก็จะมีสื่อพวกนี้นะครับเราต้องระวังให้ดีเพราะฉะนั้นแต่พอไปด่านาย
ค่ะ
วิจารณ์ เอ่อ ผู้ใหญ่คุณใหญ่เกินบริษัทเนี่ยมันจึงอยู่ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เอ่อ ก็ เอ่อ บทเรียนอีกอย่างหนึ่งนะฮะ สำหรับคุณ สำหรับเราที่จะคุยกันคร่าวๆในวันนี้ก็คือว่า ผู้ประกาศไม่ใช่ดารา นะ ผู้ประกาศนี่คือ journalist เลย คือนักข่าวทำงานหนักค้นหาความจริง แล้วไม่ใช่ดาราไปไหนก็จะจ่ายลายเซ็นหรือว่าถ่าย ถ่ายรูปเซลฟี่ โอเค ชาวบ้านเขาอยากถ่ายก็ถ่ายไป แต่อย่าลืมว่าเราไม่ใช่สินใจหงไทยนะฮะ เอ่อ เราไม่ใช่นางเอกหนังนะฮะ ผมพยายามจะนึกชื่อนางเอกใหม่ๆ เราไม่ใช่ชมพู่อารยา นะ
อืม
ไม่ใช่อะ เรานักข่าว เราสัมภาษณ์ชมพู่ เราสัมภาษณ์สินใจ เราสัมภาษณ์นกฉัตรชัย แต่เราไม่ใช่เขา เราไม่ใช่คนดัง ไม่ใช่ดารา เราเป็นนักข่าว ถ้าถ้าลืมตัวเมื่อไหร่ เรากลายเป็นดาราใช่ไหม ไปงานเปิดตัวพรมแดง
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์ดูเท่
อืม
แล้วในที่สุดแล้วเราก็ลืมตัวไปว่าเราลูกจ้าง บริษัทที่จ้างเรา แล้วเรา
ค่ะ
นาย เพราะนายไม่เอากับเรา แล้วเราเอาตังค์ให้นายตั้งเยอะ <laughs> ที่สำคัญคือเรา เราดูถูกประชาชนอีกซีกหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นลูกค้าของเรา
ค่ะ
สื่อสื่อมวลชนเนี่ยก็คือ ทำความจริงให้ปรากฏ ต่อสาธารณชนทุกฝ่ายซ้ายขวาหน้าหลังกลางบนสูงล่างต่ำแล้วเราก็กลับบ้านแล้วก็ทำงานใหม่ ทุกวันเราจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยผม พวกลุงตู่ผมไม่ใช่พวกลุงตู่ผมพวกพี่ อะไรอะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวพี่แพทองธารอะไรเงี้ยไม่ใช่พิธาคือเราไม่ใช่พวกคนเหล่านี้แต่เราจะเอาความจริงเกี่ยวกับคนเหล่านี้ให้ปรากฏ
ค่ะ อ๋อ อิง ค่ะ
แล้วเรากลับบ้าน
ค่ะ
เราจะไปงานเขานะเขาเชิญเราไปเลี้ยงไปอะไรอาจจะไปนะแต่ว่าอย่าใกล้เขามากนัก
เออ
ที่
ค่ะ
พวกเรานิเทศศาสตร์เนี่ยจะบอกว่าเว้นระยะห่างนะพอสมควรห่างเกินไปเราไม่ได้ข่าวใช่ไหม
อ่าใช่ถูกต้อง
อย่าเป็นพวกเดียวกันคุณสิริบูลกับผมอาจจะเคยเจอนักการเมืองโทรมาพอเราดังใช่ไหม สมเกียรติพี่ว่าเราพวกเดียวกันแล้วนะมีฮะจะมี
<laughs> จริงใช่อ่ะ
ผมบอก บอกพี่มีอะไรก็ผมให้ความเห็นได้นะครับแต่ผมสื่อมวลชนอีกคนนึงว่าสมเกียรติทำไมไม่มาอยู่กับผมเอาแต่ด่าผม
ค่ะ
ผมก็ไม่เคยด่าใคร <laughs> ผู้ใหญ่คนนี้บอกเอาแต่เหน็บผมบอกพี่ผมอยู่กับผมอยู่กับท่านไม่ได้ผมเป็นสื่อมวลชนแล้วผมก็แค่นี้แหละไม่ไปไหนหรอกนะก็ก็ไอ้ทักเกอร์คาร์ลสันนี่มันใหญ่เกินบริษัทแล้วมันก็ลืมตัวว่ามันเป็น
ค่ะ
ไม่ใช่นักข่าวมันกลายเป็นดาราก็จบ
ค่ะ
ชีวิตก็จบแต่เขาก็รวยนะเขาก็จะได้ชดเชยเยอะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะมุมมองในฐานะนักนิเทศศาสตร์นะคะซึ่งก็น่าจะเป็นแนวทางเผื่อน้องๆที่ทำงานอยู่ในวงการสื่อสาร
ครับครับสวัสดี ก็
มวลชนจะได้ได้ฟัง
อ่าน อ่านหนังอ่านหนังสือเล่มที่ผมขึ้นจอนี้ก็ได้นะหนังสือที่ผมใช้เป็นเครื่องมือในการพูดนะครับ
อ่าได้เลยค่ะอาจารย์ขาอ่านเดี๋ยวอ่านอ่านชื่อหนังสืออะไรบ้าง Journalism อ่า very short introduction นะคะอาจารย์ของเอียนอ่ะ
ของมหาลัยออกซฟอร์ดนะฮะแล้วก็ Element of Journalism พิมพ์ครั้งที่สี่พิมพ์มา
ค่ะ
เกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ
ค่ะเพราะว่าเผื่อท่านผู้ฟังวิท
เป็นตำราเป็นตำรานิเทศศาสตร์ที่เขมรอินโดนีเซียแล้วก็หลายประเทศในโลกด้วยนะครับ
ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลนะคะกับรายการ
ครับสวัสดีครับ
News from Home วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์และดิฉันสิริบูรณ์ลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว